หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่อยากเชียร์ลิเวอร์พูลถึงขอบสนามแอนฟิลด์ TOKEN Travel Thailand ชวนคุณไปชมเกมถึงประเทศอังกฤษกับ ห้า แมตช์ใหญ่ พร้อมเซเลบและยูทูบเบอร์ชื่อดัง เริ่มแมตช์แรกปะทะแมนซิตี้ สิบสามถึงยี่สิบ ตุลาคม พร้อมน้องกิฟจังสุดสวย ส่วนใครอยากไปดูบอลกับ Sir-Oh แบบตัวเป็นๆ ก็ร่วมเดินทางไปพร้อมกันได้ ในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบหก มกราคม ในเกมฟาดแข้งกับเชลซี สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม แอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับสุดพิเศษหากบอกว่ามาจากช่อง Sir-Oh จะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีกคนละ ห้าพัน บาทด้วยครับ สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ เรามาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดย SO Report by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ ห้า ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนหากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจกับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับหนึ่งในมิดฟิลด์ดาวรุ่งพุ่งแรง ซึ่งเป็นผลิตผลมาจากทีมเยาวชนของเราเอง อย่างทางเคอร์ติส โจนส์กันก่อนเลย ในตอนนี้เขากำลังรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บทำให้ตกอันดับตัวเลือกภายในทีมแตกต่างจากอีกสองดาวรุ่งอย่างฮาวิเอลเลียตและฟาบิโอ คาวาโยที่ได้โอกาสเฉิดฉายอย่างชัดเจนในฤดูกาลนี้ นั่นทำให้ทางแพตตี้เคนนี่อดีตผู้รักษาประตูของยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดได้ออกมาชี้ชัดเลยว่าโจนส์ได้ทิ้งโอกาสทองของเขาไปแล้วกับการจะกรุยทางเข้ามายึดตำแหน่ง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูล อาการบาดเจ็บครั้งล่าสุดเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังและส่งผลกระทบอย่างยิ่งต่อตัวของโจนส์เองนะ เคนนี่กล่าว เขาเองก็คงรู้ตัวดีว่าเขาได้ทิ้งโอกาสทองฝังเพชรในการจะสร้างชื่อให้กับตัวเองไปแล้ว แผงกองกลางของลิเวอร์พูลเจอกับปัญหามากมายเมื่อทั้งนาบีเกอีตาและอเล็กซ์ เกรตเชมเบอร์เลนต่างก็ต้องพักยาวเพราะอาการบาดเจ็บแถมพวกเขาก็ยังมาเสียจอร์แดนเฮนเดอร์สันไปอีก กัปตันทีมของพวกเขาเจออาการบาดเจ็บแฮมสตริงตามเล่นงานขณะที่เตียโก้ อัลคันทาร่าก็เพิ่งหายกลับมาลงสนามได้แต่เมื่อถึงตอนหลังพักเบรกทีมชาติเยอร์เก้นคล็อปจะไม่ได้ขาดแคลนตัวเลือกของพวกเขาอีกแล้ว ในตอนนี้เราได้เห็นอาร์ตูร์ เมโลมิดฟิลด์ตัวใหม่ของพวกเขาที่ไปยืมตัวมาจากยูเวนตุสในวัน deadline ของตลาดซัมเมอร์กำลังพยายามอย่างหนักในการเรียกความฟิตของเขา นั่นทำให้ในช่วงก่อนหน้านี้เราได้เห็นฮาวิเอลเลียตสร้างชื่อให้กับตัวเองมาแบบเต็มๆในตอนที่นักเตะซีเนียร์คนอื่นๆทั้งหมดต่างก็ได้รับบาดเจ็บกันไปบางทีเขาอาจจะกลายมาเป็นมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้เลยนะ อันที่จริงแล้วโจนส์เองก็เป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์แต่มันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยที่จะแทรกเข้ามาอยู่ในทีมเมื่อทุกคนฟิตพร้อมหน้ากันหมดฟาบินโญ่และเตียโก้เป็นตัวหลักอยู่แล้วส่วนคนอื่นๆก็ต้องฟิตเพื่อพร้อมให้เป็นตัวเลือก เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูฟอร์มการเล่นของทีมเราในภาพรวมจากมุมมองของอลัน เชียร์เรอร์อดีตดาวยิงระดับตำนานของพรีเมียร์ลีก ในตอนนี้ลิเวอร์พูลรั้งอยู่เพียงอันดับที่แปดของตารางโดยมีคะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลไกลถึงเก้าแต้มแต่เหลือเกมในมือมากกว่าหนึ่งนัดหลังโปรแกรมกับเชลซีเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาถูกเลื่อนออกไป อย่างไรก็ตามผลงานในการออกสตาร์ทซีซั่นใหม่ของเราก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนักเมื่อคว้าชัยชนะได้เพียงแค่สองเกมเท่านั้นจากหกนัดแรกของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ นั่นทำให้เชียร์เรอร์มองว่าทีมของเยอร์เก้นคล็อปป์ไม่ได้เป็นตัวเองอย่างที่มันควรจะเป็นเลยขณะเดียวกันเขาก็ได้วิเคราะห์ถึงภาพรวมของบรรดาทีมหัวตารางอื่นๆอีกด้วย มันเป็นการเริ่มต้นฤดูกาลที่แปลกมากๆเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสโมสรยักษ์ใหญ่บางทีมเชียร์เลอร์กล่าว สำหรับลิเวอร์พูลแล้วมันชัดเจนเลยว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ในระดับอย่างที่เราคาดหวังว่าพวกเขาจะเป็น เชลซีเองก็เช่นเดียวกันแต่พวกเขาอาจจะมีความผันผวนมากยิ่งกว่าด้วยซ้ำเพราะเพิ่งเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ภายในทีมขึ้นมากับการเปลี่ยนตัวผู้จัดการทีมของพวกเขา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ออกสตาร์ทได้อย่างย่ำแย่เหมือนกันนะแต่พวกเขายังดีที่ฟื้นตัวกลับมาได้อย่างรวดเร็วท็อตแนมฮอสเปอร์ยังคงเป็นทีมที่ไร้พ่ายเหมือนกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ นี่ยังคงเป็นทีมที่ทุกคนหวังจะเอาชนะให้ได้ส่วนอาร์เซนอลผมคิดว่าเป้าหมายเดียวของพวกเขาก็คือการกลับไปติดท็อปโฟร์ให้ได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก และพวกเขาก็ไม่ค่อยจะมีข้อผิดพลาดให้เห็นมาจนถึงตอนนี้ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้เพราะอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราเพิ่มเติมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงกองกลางกันบ้าง มันชัดเจนเลยว่านี่คือตำแหน่งที่ทีมของเราต้องการเสริมความแข็งแกร่งเข้ามามากที่สุดและเป้าหมายหลักก็คือจู๊ด เบลลิงแฮมมิดฟิลด์อนาคตไกลของทางเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ด้านเยอร์เกนคล็อปเองก็ไม่เคยปกปิดความชื่นชมที่มีต่อตัวของนักเตะรายนี้และพยายามจะเซ็นสัญญากับเขาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วด้วยซ้ำแต่เป็นทางดอร์ทมุนด์ที่ยังปิดโอกาสดังกล่าวเอาไว้ อย่างไรก็ตามล่าสุดจากการได้ตัวของนักเตะเองยังคงโชว์ฟอร์มเทพอย่างต่อเนื่องและเพิ่งยิงประตูใส่ทีมแกร่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้มาหมาดๆในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก มันก็ทำให้เกิดการแข่งขันแย่งชิงตัวเขาที่สูงมากขึ้นตามลำดับแต่ตามการรายงานข่าวจากเควินพาวเมอร์นักข่าวคนดังของ Sunday World ก็ได้ระบุออกมาเลยว่าลิเวอร์พูลได้ชิงลงมือไปก่อนเพื่อนแล้ว เมื่อเขาได้ใช้ Twitter ส่วนตัวของตนเองออกมาเปิดเผยเรื่องราวดังกล่าวและมีการกล่าวอ้างไปถึงขั้นที่ว่าทีมของนายใหญ่ชาวเยอรมันได้ดำเนินการในเบื้องต้นเพื่อเข้าทาบทามเบลลิงแฮมแล้ว ลิเวอร์พูลได้ดำเนินการไปแล้วนะสำหรับการเซ็นสัญญากับจู๊ด เบลลิงแฮมมันเริ่มต้นขึ้นแล้วพาวเมอร์ทวีต มันเป็นการดำเนินการในเบื้องต้นเพราะมันมีสัญญาณที่ชัดเจนว่าพวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับการแข่งขันแย่งชิงตัวนักเตะที่รุนแรง ทว่ามันก็ไม่ใช่แค่ฝั่งของลิเวอร์พูลเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่ระมัดระวังทีมอื่นๆอยู่เพราะทีมที่เหลือทั้งหมดที่ให้ความสนใจในตัวเขาอยู่ด้วยต่างก็รู้ดีว่าลิเวอร์พูลตั้งใจที่จะปิดดีลนี้ให้ได้ ไหนๆก็พูดถึงนักเตะเป้าหมายในแดนกลางของเรากันไปแล้วข่าวที่สี่ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวของอีกหนึ่งคนที่มีข่าวลือหนาหูออกมาเกี่ยวกับทีมของเรากันบ้าง เขาคนนั้นก็คือมอยเซส ไซเซโดมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของทางไบรตันหลังจากเขาขึ้นมาเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงในทีมและกลายมาเป็นแกนหลักสำคัญที่ช่วยพวกเขาทำผลงานบินสูงอยู่ในเวลานี้ นั่นทำให้เจ้าตัวตกเป็นข่าวว่าได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาต่อเนื่องไปถึงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมด้วยแต่ล่าสุดดูเหมือนว่าโอกาสที่ดีลนี้จะเกิดขึ้นนั้นเป็นไปได้ยากเพราะทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดได้ออกมายืนยันแล้วว่าต้นสังกัดของนักเตะไม่มีความคิดที่จะปล่อยตัวเขาออกมากลางซีซั่น มอยเซส ไซเซโดเป็นนักเตะที่สุดยอดมากเลยนะแต่โปรเจกต์ของไบรตันก็สมควรจะได้รับความเคารพมากกว่านี้โลมาโน่กล่าว ผมไม่มั่นใจว่าพวกเขาจะเปิดโอกาสให้เขาย้ายทีมในเดือนมกราคมหรอกนะ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทีมของเราในวัน deadline ของตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมากันบ้าง เขาคนนั้นก็คืออาร์ตูเมโลที่เราไปยืมตัวมาจากทางยูเวนตุสยาวตลอดทั้งฤดูกาลนี้พร้อมเงื่อนไขที่สามารถซื้อขาดนักเตะแบบถาวรได้และล่าสุดฟาบิโอ ออเรลิโออดีตแบ็กซ้ายของทีมเราก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรเลยว่าอาตูนี่แหละคือคนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะสืบทอดตำแหน่งของติอาโก้ อัลคันทาร่าในระยะยาว ผมเชื่อมั่นว่าอาตูเมโลจะเป็นการเสริมทัพที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับลิเวอร์พูลทีมนี้นะออเรลิโอกล่าว เห็นได้ชัดเลยว่าตำนานของนักเตะบราซิเลียนที่สโมสรจะถูกต่อยอดไป ผมหวังว่าเขาจะประสบความสำเร็จได้เหมือนกับบรรดาเพื่อนร่วมทีมชาติของเขาจากสิ่งที่ผมรู้มาเกี่ยวกับตัวเขาเขาน่าจะเข้ากันได้อย่างดีเยี่ยมกับระบบการเล่นของลิเวอร์พูล เขาเป็นนักเตะที่มีส่วนร่วมกับเกมแทบจะตลอดเราจะได้เห็นเขาสัมผัสบอลอยู่เสมอเขาคุมสปีดความเร็วของเกมได้ทำให้ทีมเล่นอย่างมีไดนามิกซึ่งนั่นก็เหมือนกับติอาโก้ อัลคันทาร่า ที่ประเทศบราซิลเราหวังในตัวเขาเอาไว้สูงมากเลยนะตอนก่อนที่เขาจะย้ายมาทวีปยุโรปมันคงไม่มีที่ไหนที่จะเติมเต็มศักยภาพของเขาได้ดีเท่ากับลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของผู้จัดการทีมคนนี้อีกแล้ว แน่นอนว่าเขาจะต้องการเวลาในการปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีกบ้างโดยเฉพาะในเรื่องความเข้มข้นของเกมเขาจะต้องเรียนรู้การเล่นโดยใช้ร่างกายมากยิ่งขึ้นเขาจะต้องคิดไวทำไวมากกว่าเดิมและยังคงรักษาเทคนิคการเล่นเอาไว้ด้วยบางครั้งมันต้องเป็นการผสมผสานกันระหว่างความเร็วและคุณภาพ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ